สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์ม3บาท5บาท วันนี้จะพาไปชมไฮไลท์แล้วก็จังหวะสำคัญในเกมที่เชลซีครับบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งก่อนจะไปรับชมจังหวะสำคัญในเกมนี้ ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดาอยากดูฟุตบอลสดชื่นตลอด 90 นาที แนะนำครับว่าไปซื้อกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ก็ซื้อติดตู้เย็นเอาไว้จะได้ดูฟุตบอลกันแบบสดชื่นกันตลอดเลยนะครับ ก็ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก่อนชมไฮไลท์ในเกมนี้ ไปเริ่ม 11 ตัวจริงกันก่อนครับ ทางฝั่งของ เวสต์แฮมครับ วันนี้จัดหลัง 3 ครับ ออกบอนนาเคเลอร์ แล้วก็นาจิฟอาเกิดเป็นตัวจริง แนวรุกใช้ไซเบนรามา อันโตนิโอ แล้วก็จารอดโบเว่น ส่วนเชลซีครับ แนวรุกมาดูเอเก้ฟิลิก มูดริก แล้วก็คายฮาวเวสนะครับ โดยที่มหาเทพอย่างรูเบนรอฟตัสชีกลงเล่นเป็นตัวจริงครั้งแรกในรอบหลายเดือนนะครับ ส่วนเจ้าฟิลิกก็พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้นะครับ เชลซีนี่มาในชุดสีครีมนะครับ จังหวะแรกเป็นริสเจมส์ครับ แทงทะลุไว้กับเจ้าฟิลิก แล้วเกมรับเวสต์แฮมพลาด หลุดเดียวครับดวลกับฟาเบสกี้ยิงลูกนี้ไปชนเสาซ้ำเข้าไปครับ แต่ว่ามีธงจากทางด้านของฟู้ดแพนด้านะครับขออภัยครับไม่ใช่ฮะไลแมนครับ ที่ยกขึ้นมาลูกนี้เป็นล้ำหน้าของชาวฟิลิกครับนี่ฮะจังหวะเหลื่อมนิดเดียวครับ ลูกล้ำหน้าของชาวฟิลิก ลูกนี้ไม่ได้ครับ แหมดีนะฮะชนเสาแล้วยังเด้งมาเข้าทางครับ มาดูจังหวะประตูขึ้นนำนาที 16 ครับคูคูเรย่าไหลไหมกับเอนโซตักลูกนี้กับจอฟิลิกแปรสวนเข้าไปครับ 1-0 เลยครับ ลูกนี้เคลียร์ไม่ล้ำหน้านะครับ โอ้ท็อตโบลี่นี่ยิ้มหวานเลยครับ ทั้งคนจ่ายคนยิงนี่ ใช้เงินจ่ายล้วนๆนะครับ บอลจากเอนโซครับ120 ล้านยูโรครับไหลกับคูคูเรย่าครับประมาณ 50 ล้านปอนด์กลับมาที่ 120 ล้านยูโรแล้วก็ตักให้นักเตะ 15 ล้านยูโรครับยิงเข้าไปครับ โอ้ลูกนี้นี่พอตเตอร์ไม่เกี่ยวเลยครับคลาสของผู้เล่นแนวรุกเชลซีนี่ทำได้ดีมากๆนะครับเนี่ยจะเป็นข้อดีของเอนโซที่ดีกว่ากองเต้นะฮะในเรื่องนี้นะครับ หมูดิกครับ จ่ายตัดเข้าในให้ฮาวเวสแตะหลบฟาเบสกี้ยิงเข้าไปครับแต่ว่าสุดท้ายก็ยังล้ำหน้าครับแต่ต้องชมครับมูดิกจังหวะแทงทะลุสวยงามมากๆดูภาพช้าครับ นิดเดียวครับแม่ตัวสุดท้ายขยับขึ้นมาพอดีนะครับ คนยิงเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับแต่คนจ่ายจ่ายดีครับ แล้วก็เวสต์แฮมครับยังสู้ต่อครับจอร์ดโบเว่นมีนกบินผ่านด้วยครับนกบอกเลยครับตรงนั้นบ่อครับของกูคูเรย่าแล้วก็จังหวะยิงของอันโตนิโอครับไปติดเซฟ ของทางฝั่งเกป้านะครับ บุกหนักครับเวสต์แฮมกูคูเรย่าอีกแล้วคนดีคนเดิมไม่ฟาวครับเล่นต่อ บอลอยู่ที่ซูเชกครับตัวสำรองที่ลงมาเล่นแทนที่ของปาเกต้า แล้วเดี๋ยวดูครับจังหวะเข้าทำของเวสต์แฮมครับ ชูฟาวดูคูคูเรยาครับยืนมึนครับปล่อยบอลตกแล้วก็เอเมอร์สันพาเมรี่ครับ เด็กเก่าครับยิงประตูตีเสมอครับโอ้แฟนเชลซีในไลฟ์บอกเล่นดีกว่าคูคูเรยาแบ็กปัจจุบันกูอีกนะครับ ดูฮะดูจังหวะคูคูเรยาครับ ถอยกลับไปตั้งรับครับแล้วเดี๋ยวดูคูฟาวนะครับโอ้โหมีเวลาเปิดสะดวกโล่งโยธินครับรถไม่ติดครับ เหมือนวิ่งจากพัฒนาการไปคลองตันครับไม่มีรถเลยครับโอ้โหดูฮะยืนมึนเฉยครับโอ้โหคูคูเรยา แล้วโบเว่นเช็ดมาเสาสองเนี่ยกลายเป็นว่ายังมีเอเมอร์สันเติมมาครับแล้วยิงแป๊กด้วยนะครับแต่กลายเป็นประตูตีเสมอของเวสต์แฮม 1-1 ครับ ท้ายครึ่งแรกครับฟรีคิกจากชาวฟิลิกครับดูคลาสผู้เล่นครับแล้วยิงติดเซฟฟาเบียนสกี้ ของดีครับที่เชลซียืมมาครับโอ้โหแต่ถ้าซื้อขาดนี่ มีไม่ต่ำกว่า120ล้านยูโรแน่นอนครับยิงโค้งนะครับบอลจะมุดอยู่แล้วครับแต่ว่า ฟาเบียนสกี้ปัดทิ้งได้จากจังหวะเตะมุมครับ บอลเลยมาแล้วก็จบครึ่งแรกครับเป็นเวสต์แฮมกับเชลซีเสมอกัน1-1ครึ่งหลังครับหนังม้วนเดิมครับเชลซีพอเริ่มครึ่งหลังปั๊บเปลี่ยนฝั่งทีไรฟอร์มหายทุกทีจังหวะยิงไกลของดีแคนไรส์ครับ รีบๆยิงแล้วก็รีบๆย้ายมาอยู่กับเชลซีนะฮะ ฟรีคิกของเชลซีบ้างครับจังหวะริชเจมเปิดได้เช็ดเกือบเข้าประตูตัวเองครับอันโตนิโอกองหน้าไม่ยิงกูยิงให้ครับอันโตนิโอ ดูครับเช็ด เฉียดเสาไปถึง10 เซนนะครับดูจังหวะริชเจมแทงทะลุกับเมสันเมาส์ครับ เป็นตัวสำรองเปิดมาแต่ว่าติดเซฟฟาเบนสกี้แล้วเอนโซได้ซัดแต่ว่าบอลแป๊กครับไม่เข้ากรอบครับ เมสันเมาส์ลงมาเป็นตัวสำรองก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับริชเจมส์ครับแทงทะลุสวยครับ แต่เมาส์นี่จังหวะยัดก็บอลลึกนิดนึงครับ แต่ก็ต้องชมฟาเบนสกี้ที่เป็น super save จังหวะของเวสต์แฮมเกือบน็อกเชลซีครับเปิดเข้ามาไรซ์ เข้าไปครับมงแล้วไปติดเซฟเกป้าแล้วมาเข้าทางโทมัสซูเชกครับขึ้นนำ 2-1 นาที 82 แต่เดี๋ยวดูครับต้องมีการเช็ค VAR ซึ่งออฟไซด์ครับโอ้โหแฟนเชลซีหน้ามืดเลยครับตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลยครับเยี่ยวแตกไปแล้วครับคือถ้าโดน 2-1 นี่เชลซีหมอบแน่นอนครับแล้วดูเบนชิเวลครับลงมาสร้างความแตกต่างเมสันเมาส์ไหลกลับมาครับโอ้โหไม่เห็นซีเย็กครับ กลับไม่กาลาเกอร์ได้ซัดด้วยซ้ายครับแต่ว่าลูกนี้บอลเหมือนจะฉลับมือของ ทาง โทมัสซูเชกครับแต่กรรมการไม่เห็นครับ VAR ไม่ว่าอะไรดูครับ เซฟดีกว่ากูอีกครับฟาเบนสกี้ดูมุมหลังครับ จังหวะไหลเหมือนเจตนาปัดนะครับแต่ผู้ตัดสิน ไม่ให้เป็นจุดโทษนะครับแล้วก็จบเกมครับเชลซีเล่นลอนดอนดาร์บี้แมตช์2เกมติดต่อกันเสมอทั้ง2เกมนะครับ อ่ะช็อตสำคัญในเกมนี้มีอะไรกันบ้างครับก็แน่นอนครับไปเริ่มกันที่ประตูแรกของเกมนี้ครับ ต้องชมจังหวะที่เอนโซ ฟ r นันเดสครับอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับเอนโซเลยครับคุ้มทุกเพนนีครับลูกนี้ครับ เซนส์บอลล้วนๆครับดูว่าคูคูเรย่าเนี่ยไหลกลับไม้กับ เอนโซแล้วเอนโซเนี่ยเซนส์กับเจ้าฟิลิกดีมากๆนะครับเนี่ยครับ การที่มีนักเตะคลาสแบบนี้อยู่ในทีมเยอะๆมันส่งผลครับบางทีเกมที่มันสูสีอยู่ช็อตแบบนี้สำคัญมากนะครับลูกนี้ ต้องชมคนจ่ายมากกว่าคนยิงนะครับ ดูการเคลื่อนที่เอนโซจะขยับยืนขึ้นมาสูงนะครับแล้วดูครับเอนโซเงยหน้าเจอเพื่อนขยับนิดเดียวครับ เขามีริชเจมวิ่งอยู่ทางขวาแต่เขาเลือกให้เจ้าฟิลิกแล้วเจ้าฟิลิกก็ sprint ในจังหวะที่ไม่ล้ำหน้าพอดีด้วยต้องใช้คำว่าเท้าช่างทองครับลูกนี้เป็นลูกที่แฟนเชลซีออกมาอวยเอนโซใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขณะที่ในจังหวะอื่นเนี่ยผมมอบจังหวะนี้ให้เป็นช็อตสำคัญเหมือนกันก็คือจังหวะให้ของลูก้าโมดริช ขอไปไม่ใช่ลูก้าโมดริช มิไฮโลมูดิชแต่ให้แบบลูก้าโมดริชเลยครับทะลุให้กับคายฮาวเวสคือหลายคนอาจจะมองว่ามูดิชฟอร์มไม่ดีนะครับแต่ผมพูดในไลฟ์แล้วว่ามันเกี่ยวกับคูคูเรย่าที่ไม่ support ด้วยแต่อยากให้เห็นครับ sense บอลของมูดริกครับ ที่จ่ายทะลุ3แผงหลังของเวสต์แฮมลูกนี้ถ้าไม่ล้ำนะฮะ มูดิกถือว่ายอดเยี่ยมมากๆถึงต่อให้ล้ำก็ต้องชมนะครับว่า sense บอลดีมากๆนะครับ แล้วก็มาว่ากันถึงประตูที่ทางฝั่งของเวสต์แฮมครับได้ประตูตีเสมอครับลูกนี้ผมมองเป็นช็อตสำคัญตรงที่มาร์คคูคูเรย่าเนี่ยผิดพลาดนะครับ จริงๆตั้งแต่ตอนเริ่มที่เขาไปหวังว่าจะได้ฟาวล์นะครับแล้วก็เหมือนกับเล่น หลุดสมาธิหลุดตำแหน่งนะครับ นี่ครับพอคูฟาวไหลกลับมาเนี่ย เวสต์แฮมเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับกลายเป็นว่าคูคูเรย่าไม่เข้าไปบีบวลาดิเมียร์คูฟาวครับ แล้วก็เป็นที่มาของการเสียประตูลูกนี้ผมพูดในไลฟ์ด้วยนะครับว่าช็อตของริสเจมก็มีความผิดพลาดตรงที่ไม่ได้มองข้างหลังแล้วก็จังหวะการประกบห่างไปหน่อยแต่ถ้าถามว่าคนที่ผิดเต็มๆคือคูคูเรย่าครับดูภาพจังหวะช้าได้เลยฮะคูคูเรย่าหุบเข้าไปข้างในครับกลายเป็นว่าวลาดิเมียร์ชูฟาวมีเวลาแล้วก็มีพื้นที่ในการคิดอยู่พอสมควรนะครับ ลูกนี้นี่เต็มๆครับสำหรับมาร์คคูคูเรย่า คูฟาวนี่ช่วงหลังฟอร์มตกด้วยนะครับแต่ว่าคูคูเรย่าบอกเดี๋ยวช่วยปลุกให้ ที่เหลือนะฮะช็อตสำคัญในเกมนี้นะนั่นก็คืออีกช็อตหนึ่งที่เชลซีรอดจากการเสียประตูครับ ต้องยอมรับว่าโชคดีมากๆครับจากจังหวะที่ล้ำหน้านะครับแต่อยากให้เห็นในจังหวะหนึ่งตรงที่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยเชลซี พลาดเองด้วยนะครับ ต้องระวังครับลูกกลางอากาศของ เวสต์แฮมอันตรายนะครับ ลูกนี้ผมเชื่อว่าถ้าโดนไปนี่หน้ามืดแน่นอนนะครับแล้วก็เชลซีถึงแพ้ได้เลยนะฮะ ซูเชกลงมานี่ อันตรายเรื่องลูกกลางอากาศอยู่แล้วโชคดีที่ VR เช็คล้ำหน้าแล้วก็เห็นชัดเจนว่าล้ำจริงๆนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยลูกนี้ครับไม่พูดถึงไม่ได้ถ้ามองในมุมผมยังไงก็ต้องเป็นจุดโทษครับเพราะว่าทิศทางบอลเนี่ยมันตรงกรอบและถ้ามองจากภาพมุมนี้จะเห็นว่าเหมือนซูเชกเนี่ยก็จงใจเนี่ยฮะโดยเฉพาะมุมหลังกาลาเกอร์เนี่ยเหมือนซูเชกอะจงใจทำเนียนๆเหมือนเอามือล้มไปปัดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเกมนี้จริงๆครับนี่คือลูกที่แฟนเชลซี ควรจะต้องคอมเมนต์กันมาบอกเลยว่าเป็นจุดโทษหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นไฮไลท์แล้วก็ช็อตสำคัญที่นำมาฝากกันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ